อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้วิธีการรับมือกับอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นนะคะ เพื่อช่วยเหลือตัวเองและคนรอบข้างในยามฉุกเฉินค่ะ วันนี้เราจึงมีหนังสือความรู้เล่มนี้มาฝากกันค่ะ คู่มือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ฉบับการ์ตูน เล่มนี้เขียนโดยนายแพทย์ติยะช้างไผ่ค่ะ คู่มือปฐมพยาบาลเบื้องต้นฉบับการ์ตูน เป็นหนังสือที่จะมาให้ความรู้ในการรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆได้อย่างถูกวิธี ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บด้วยอุบัติเหตุ อาการบาดเจ็บจากแมลงและสัตว์ การช่วยเหลือเบื้องต้นจากการรับประทานอาหารเป็นพิษ เหตุฉุกเฉินในบ้าน เช่นการจัดการกับเหตุการณ์ไฟไหม้หรือแก๊สรั่ว โดยหนังสือเล่มนี้แนะนำวิธีปฏิบัติตัวเมื่อเกิดแก๊สรั่วไว้ดังนี้ค่ะเมื่อเกิดแก๊สรั่วให้รีบปิดวาล์วหัวถังทันที จากนั้นรีบเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ข้อสำคัญห้ามก่อประกายไฟ โดยการจุดไม้ขีดไฟ ไฟแช็ก หรือแม้แต่เปิดปิดสวิตช์ไฟ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ที่อาจก่อให้เกิดประกายไฟในบริเวณที่มีแก๊สรั่ว เพราะอาจทำให้แก๊สระเบิดได้จากนั้นใช้ไม้กวาดพัดโบกเอาแก๊สออกทางประตูและหน้าต่าง เพื่อให้แก๊สระบายออกนอกตัวบ้านได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ในเล่มยังมีวิธีรับมือภัยใกล้ตัว การสังเกตความผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นกับรถยนต์ การแจ้งความในกรณีต่างๆ ซึ่งคำแนะนำเหล่านี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะ